มาดูซิพี่ตินจะได้สายฟ้าแบบ The Flash เหรอ จะได้สายฟ้า สายฟ้า พี่เฟยทำสายฟ้าให้ ไหนดูก่อนสิ
ไหนให้ย่าดูสิ
โอ้ สายฟ้าพี่ติน สายฟ้า อ้าวอีกข้างหนึ่ง
มันไม่ค่อยคมนะตั๊ก
ได้เหลาไม่ได้รับ
จะเสร็จแล้ว
เจ็บไหมลูก
แม่ไม่พาไปเที่ยวนะ เจ็บไหม
เจ็บก็ทนนะได้เท่
เจ็บหรอก จะเสร็จแล้วนิดนึงครับ
สายฟ้านะครับ เกือบเสร็จแล้วนิดเดียว โอ้
มาไปดูกระจกสิ
โห จะทดสอบนะครับหลังจากที่ ทำผมไหนดูก่อนดูผมก่อนทำผมสายฟ้าแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าอีกขั้นหนึ่งก่อนอุ้ยไปแล้วนั่น อุ้ย เร็วมากๆเลย กลับมาขึ้นกลับมาขึ้นกลับมาขึ้น หนึ่งสองสาม สุดๆเลย ดูไม่ทันเลยเนี่ย